ที่ท่านได้กล่าวไว้ในข้อก่อนว่าบุคคลจะไม่เกิดอีกด้วยกุศลธรรมอื่นๆข้าอยากรู้ว่าทำอะไรที่เป็นกุศลธรรมเหล่านั้นที่ท่านบอก กุศลธรรมเหล่านั้นคือศีลศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศีลมีลักษณะเป็นยังไง ศีลมีลักษณะเป็นที่ตั้งคือศีลเป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมทั้งหลายได้แก่อินทรีย์พละโพชฌงค์สติปัฏฐานสมปัฏฐานอิทธิบาทฌานวิโมกข์สมาธิสมาบัติ กุศลธรรมทั้งปวงนี้ของผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลแล้วจะไม่เสื่อมขอท่านอุปมาด้วย ต้นไม้ใบหญ้าทั้งหลายได้อาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดินแล้วจึงสามารถเจริญงอกงามขึ้นมาได้ พระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาขึ้นมาได้ ขอท่านอุปมาอีกการงานทั้งหลายที่ทำบนบกต้องอาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดินแล้วจึงจะกระทำได้ พระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรมก็อาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าขึ้นได้ ขอท่านอุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก บุรุษคนหนึ่งเป็นนักกระโดดโลดเต้นต้องการจะแสดงศิลปะ จึงให้คนถากพื้นดินให้เรียบให้ปราศจากก้อนหินก้อนกรวดต่างๆทำให้พื้นสม่ำเสมอดีแล้ว จึงแสดงศิลปะบนพื้นดินได้ พระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรม ก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าขึ้นได้ ขอท่านนิมนต์อุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก นายช่างต้องการจะสร้างเมือง จึงทำพื้นที่ให้หมดเสี้ยนหนามหลักตอ ทำพื้นที่ให้สม่ำเสมอดีแล้ว จึงกะถนนมีถนนสี่แพร่งบ้างสามแพร่งบ้าง แล้วจึงสร้างเมืองลง พระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรม ก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าขึ้นมาได้ ขอท่านอุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก พลรบผู้เข้าสู่สงครามตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่ที่เสมอดีแล้ว กระทำพื้นที่ให้เสมอดีแล้ว จึงทำสงคราม ก็จะได้ชัยชนะใหญ่ในไม่ช้า พระโยคาวจรผู้ปฏิบัติธรรม ก็อาศัยศีลตั้งอยู่ในศีลแล้วจึงทำให้เกิดอินทรีย์ห้าให้เกิดขึ้นได้ ข้อนี้สมกับที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุผู้มีความเพียรรู้จักรักษาตัว มีปัญญาตั้งอยู่ในศีลแล้ว ทำจิตและปัญญาให้เกิดขึ้น ย่อมสะสางซึ่งความลุงลังอันนี้ได้ศีลนี้เป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย เหมือนกับพื้นธรณี อันเป็นที่อาศัยแห่งสัตว์ทั้งหลาย ศีลนี้เป็นรากเหง้าในการทำกุศลให้เจริญขึ้นศีลนี้เป็นหัวหน้าในศาสนาของพระพุทธเจ้าทั้งปวงกองศีลที่ดีได้แก่พระปาติโมกข์ แก้ปัญหาได้เยี่ยมมากท่าน